สวัสดีครับ จากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเราอยู่ที่บ้านเมงอำเภอหนองเรือนะครับ วันนี้เรามาติดตั้งเป็นชุดปั๊มบนดินกันบ้างนะครับผมปั๊มหอยโข่งนั่นเองนะครับ เราใช้แผงโซล่าเซลล์อยู่ที่ สี่ แผ่นนะครับทำเป็นโครงรถนะครับ ให้สามารถพับแผงลงได้แล้วก็วิ่งขนย้ายได้นะครับ โดยวันนี้เราติดตั้งเป็นหอยโข่งขนาด หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์นะครับ ดูดหน้า สาม ออกหน้า สาม นะครับของยี่ห้อมิตซูแม็กนะครับ ตอนนี้รอบมอเตอร์อยู่ที่ สองพันห้าร้อย รอบนะครับ กระแสแอมป์อยู่ที่ประมาณ เจ็ด แอมป์นะครับผม แล้วก็กระแสวัตต์ หนึ่งพัน วัตต์นะครับ ตอนนี้นะครับผมเราก็หย่อนสายดูดนะครับลงไปประมาณ สิบห้า เมตรนะครับ จากพื้นดินลงไปนะครับ นี่อยู่ในวิดีโออาจจะเห็นว่ามันใกล้นะครับ แต่จริงๆก็คือไกลนะครับ สิบห้า เมตรได้นะครับผม และตอนนี้ก็เป็นเวลา สิบโมงเช้านะครับผม เราติดตั้งให้ลูกค้าก่อน หนึ่ง วันนะครับ แล้วก็มาเก็บรีวิววันถัดไปนะครับ สายส่งนะครับผมเราเดินสายส่งไปประมาณเกือบ ห้าสิบ เมตรนะครับ นี่นะครับเป็นทางเดินลงไปนะครับ อ่าท่อที่ลูกค้านะครับปล่อยออกจะเป็นท่อหน้า สอง นิ้วนะครับ แล้วก็ดูดนะครับเป็นหน้า สอง นิ้วเช่นกันนะครับ จาก สาม นิ้วทดเป็น สอง นิ้วนะครับ สาเหตุที่ลูกค้าติดตั้งเป็นชุดปั๊มหอยโข่งตัวนี้นะครับ เพราะว่าลูกค้ามีสถานที่อยู่ใกล้สระนะครับผมและต้องการดึงน้ำจากสระมาใช้งานเพื่อรดข้าวนะครับ ตอนนี้เราก็สูบน้ำนะครับ ตั้งแต่อ่าแปดโมงนะครับ จนถึง สิบโมงน้ำก็ได้เยอะมากนะครับ ถ้าเกิดตีเป็นคิวน้ำนะครับ ก็จะได้อยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ลิตรนะครับ เพราะว่าสายดูดไกลมากนะครับ ท่านใดสนใจนะครับ อยากติดตั้งระบบโซลาร์เซลล์นะครับ สามารถปรึกษาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างได้เลยนะครับผม หรือว่านะครับฝากกดไลค์นะครับผมกด
เพิ่งเริ่มเฮ็ดบ่ครับนาปัง
Subscribe ให้ช่องทาง YouTube ของเราด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามเพจชุมแพโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับ
ว่าเพิ่งเริ่มเฮ็ด
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามครับ